นายแพทย์วรงค์แหกองคมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา
วันนี้มีเรื่องสำคัญที่จะชี้พี่น้องได้เห็น เบื้องหลังของการที่นายภูมิธรรมและคณะ ไปดราม่าเพื่อถ่ายการละคร
อุ๊ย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 อยากรู้จังอยากรู้จัง
ข้าว10 ปีกินได้ ที่จังหวัดสุรินทร์2 โกดังประมาณ 150,000 กระสอบ
อุ๊ยดีใจ10 ปีกินได้
เราบอกว่าเห็นไหมครับข้าวยังดีเก็บอย่างดีดูแลอย่างดีกินได้และจะเปิดประมูลเพื่อหาเงินเข้ามาคืนโครงการรับจำนำข้าว
โอ้ดีจังเลยที่ค้างไว้ตั้ง10 ปีระบายข้าวได้แล้วใช่ไหมครับคุณหมอวรงค์
ต้องการสื่อสารเหมือนกับว่าโครงการรับจำนำข้าวถูกโจมตีว่าข้าวไม่ได้มาตรฐานข้าวเน่าข้าวเสื่อม
ก่อนที่คุณภูมิธรรมจะไปคือมันมีพูดถึงเรื่องของข้าวเน่าข้าวเสื่อมใช่ไหม
ผมต้องเล่าข้อเท็จจริงพี่น้องฟัง
ว่าไงเราฟังอยู่
จริงๆแล้วข้าว2 โกดังเนี่ย 150,000 กระสอบเนี่ย ประมูลมาก่อนหน้านี้แล้ว3 รอบ
โหใน10 ปีประมูล3รอบ รอบที่1ถ้าของมันดีมันน่าจะขายได้แล้วไหมครับ
ปี57เปิดประมูลไป1 รอบ มีคนชนะแต่ไม่มารับข้าว
ตอนปี57เหรอ ใช่อันนี้ไหมครับ อุ้ย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีนี่คุณวรงค์
ปี58ก็ไม่มารับข้าว
โอ้ยตอนนั้นน่ะ2558อ่ะท่านนายกรัฐมนตรียังหล่อเฟี้ยวอยู่เลยนะครับ
ปี63ก็เปิดประมูลไปแล้วก็ไม่มารับข้าว
ตอนปี 2563 เนี่ย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2562 ครับ
ปี67จะเปิดประมูลรอบที่4ในเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งเดือนมกราคมที่ผ่านมาเป็นยุคที่นายภูมิธรรมมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
คุณหมอวรงค์สงสัยไหมครับว่าปี 2557 2558 และ 2563 ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ว่า ไม่สามารถที่จะประมูลได้ซ้ำกันถึง3 ครั้งเนี่ยเพราะอะไร ลองถามท่านองคมนตรีดูก่อนไหมครับเราจะได้รู้ว่าในครั้งที่4จะต้องทำอย่างไร ถ้าสนใจจริงๆดำเนินคดีให้ด้วยนะครับ